อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเรื่องนะภาษาอังกฤษนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะ วันนี้จะมาเรียนเรื่อง possessive นะ คำแสดงการเป็นเจ้าของ possessive determiner นะคะ possessive determiner นะคะ ก็คือว่า ของฉันนั่นเองนะคะ นักเรียนดูนะที่ครูชี้ดูนะคะ ของฉันนะคะ ของฉัน ของเธอนี่ของฉัน my your ของเธอ his ของเขา her เขาผู้หญิงเนาะ its ของมัน our ของพวกเราและเอ่อ their นะคะของพวกเขานะคะคำเหล่านี้จะต้องตามหลังด้วยคำนาม นะคะ คืออยู่หน้าคำนามนั่นเองง่ายๆเนาะเดี๋ยวครูพิมพ์เข้าไปให้นะคำเหล่านี้บวกคำนามหรือเข้าใจง่าย ๆ คือมันอยู่หน้าคำนาม หน้าคำนามนะคะจำไว้เลยหน้าคำนามนะคะ หน้าคำนาม ตัวใหญ่ๆหน่อยหน้าคำนามเลยอยู่หน้าคำนามนะคะ หน้าคำนามนั่นเองคำเหล่านี้นะคะ My เช่นนะนักเรียนสังเกตที่เราที่เราพูดกันบ่อยๆนะคะ my อะไรคะ My name is ใช่ไหมคะ my name my name ใช่ไหมคะ my name is นั่นเนี่ยที่เราเขียนบ่อยๆเนี่ยนะคะ my name is เนี่ยนะคะนี่แหละค่ะ เราจะไม่ใช้ว่า I name is ใช่ไหมคะ เราใช้ my name is เนี่ยแหละคำว่า name เนี่ยเป็นคำนามนะคะอ่ะ นั่นเองนะคะ my name is เนี่ยแหละนะคะ ส่วนข้างบนที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ เห็นก็บ่อยๆเลยอะไรบ้างนะคะ I you we they he she it นะคะอันเนี้ย เป็น subject หรือ possessive pronoun เอ่อหรือ personal pronoun คือเป็นประธานนั่นเองนะคะอ่ะอันเนี้ยดูสังเกตดูครูทำเอฟเฟกต์เหมือนกับว่าครูอยู่นอกโลกเนาะจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในโลก จริงๆอยากเป็นนักบินอวกาศ astronaut นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาดู เดี๋ยวถ้าเปิดให้ดูสไลด์ถัดไปเขาบอกว่า possessive เนี่ยคำว่า possessive เนี่ยแปลว่าความเป็นเจ้าของนะคะ determiner นะคะ my your his her its our their นั่นเองนะคะจำให้ได้นะ ตามด้วยคำนามหรือว่าอยู่ข้างหน้าคำนามนั่นเองนะคะอ่ะ เรื่องนี้จริงๆแล้ว ถ้าในเนื้อหาที่ครูสอนตอนนี้จะอยู่ของม .หนึ่ง แต่ม .สอง ก็ต้องทราบเนาะถ้าเข้ามาดูเขายังไม่เข้าใจมาดูกันนะคะครูแยกออกมาเป็นวิดีโอสั้นๆ ย่อยๆ จะให้เข้าใจง่ายนะคะอ่ะมาดูแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะคะอ่ะมาดูแบบฝึกหัดนะคะครูบอกแล้วว่าเมื่อกี้ มีอะไรบ้างนะ เอ่อ he her ใช่ไหม my ใช่ไหมคะอ่ะมาดูกัน เราจะมาวงกลมข้อที่ถูกต้องนะคะอ่ะประโยคนี้หาคำนามของนักเรียนนะ brother เป็นคำอะไรคะคำนามนะคะ มาดูคำนี้ค่ะ has เนี่ยเป็นอะไรคะ เป็น verb ใช่ไหมคะ parents แปลว่าผู้ปกครองหลาย ๆ คนเป็นคำนาม have เป็น verb และ cat เป็นอะไรคะ เป็นคำนาม ส่วน glove เป็นถุงมือเป็นคำนาม ใช่ไหมคะ ที่เนี้ยครูบอกว่าอะไรนะ ตามด้วยคำนาม เป็น she หรือ her คะที่ตามด้วยคำนามคะนักเรียน she หรือ her ตามด้วยคำนามครูแบบป้ายใหญ่ๆแล้วกัน she หรือ her her ค่ะ ตามด้วยคำนามใช่ไหมคะ อันนี้เป็น subject เนาะคล้าย she หล่อนและเนี่ย และน้องชายของหล่อนเนี่ย มีหมา have a dog นะคะ ต่อไป verb ใช้ he หรือ his นะ ถ้าใครยังจำตารางไม่ได้กลับไปจำนะ คือถ้าตามด้วย verb คือ subject เนาะใช้ he นะคะ เพราะ his เนี่ยแปลว่าของเขาต้องตามด้วยคำนาม ส่วน I หรือ my นะครูบอกไว้ว่า บอกไว้ว่าอะไรคะ I ตามด้วยอะไรนะ บวก verb ใช่ไหมคะ my ของฉันบวกด้วยอะไรคะ บวกด้วยคำนาม ดังนั้นข้อนี้ตามด้วยคำนามใช้ใช้อะไรคะ ใช้ my จ้า ตัวนี้ตามด้วย verb they หรือ their พวกเขาหรือของพวกเขาคะ ใช้พวกเขา they นะคะ ตามด้วย verb we พวกเราหรือว่า our ของพวกเราคะคำนาม ก็ใช้ our แมวของพวกเราเนี่ยมันน่ารักนะนะคะ is cute นะคะอ่ะและนะคะ glove เนี่ยนะคะเป็นคำนามถุงมือ ใช้ you เธอหรือว่าของเธอ ใช้อะไรคะ ใช้ your ใช่ไหมคะ ตามด้วยอะไรคะ verb นั่นเอง เอ้ยตามด้วยคำนาม เออนะคะ ดังนั้นนะนักเรียนดูเลย เนี่ย เรื่องเนี้ย possessive determiner ตามด้วยอะไรคะคำนามนะคะ ส่วนอะไรคะ personal pronoun เนี่ยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยตามด้วย verb พวก I you we they he she it นะจำไว้นะคะ ส่วนวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ my your his her our their นะคะ อันเนี้ยนะก็คือของของคำว่าของเนี่ยตามด้วยคำนามนะคะอ่ะนะคะ เช็คดูว่าถูกต้องไหมนะคะ จริง ๆ แล้วนักเรียนต้อง cap stop วิดีโอครูแล้วดูลองทำเองก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครูว่าครูทำเฉลยไว้อยู่นะคะอ่ะมาดูกันเห็นไหมคะอ่ะโอ้อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเลยนะคะ ก็เฉลยไปแล้วในวิดีโอเมื่อกี้เนาะนะคะอ่ะอันนี้มันเฉลยให้เลยค่ะครูเอองั้นเรามาดูกันนะคะ ทำไมอันนี้ใช้ her คะ This handbag belong to my my mother ก็สื่อถึงอะไรคะ her ผู้หญิงแม่ใช่ไหมคะแม่ ใช้ your ได้ไหมไม่ his แม่เป็นหญิงหรือชายคะ เป็นผู้หญิง ต่อไป me me ก็คือฉัน ดังนั้น ใช้อะไรคะ ของของฉัน T-shirt ของฉันใช้ my ใช่ปะคะ trainer รองเท้าผ้าใบรองเท้าผ้าใบ my brother เนี่ยชายหรือหญิงคะ ผู้ชาย ของพวกเขาไหม พวกเขาไหม ถ้าผู้ชายก็เป็นผู้ชายใช้อะไรคะ his ใช่ไหมคะ จริงก็อยากให้อ่าน ถ้าอ่านประโยคได้ก็อ่านนะ อันนี้สื่อถึง my grandfather อีก my grandfather นะ ของ grandfather คือปู่หรือตานะคะ อันเนี้ยตามด้วยคำนาม นักเรียนดู ตามด้วยคำนามจะเป็น his หรือ him ถ้า him เป็นกรรมอยู่หลังสุด แต่ his เนี่ยครูบอกว่าตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยคำนาม ดังนั้นข้อนี้ตอบ his ใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหมมันตามด้วยคำนามหมดเลยเนี่ย my ก็ t-shirt ก็คำนาม handbag กระเป๋าคำนาม trainers รองเท้าผ้าใบคำนามนะคะ ต่อไปคำนามคือคำว่า digital camera นะคะ ทีนี้ Danny and Ted เนี่ยคือสองคนสองคนใช้ his ได้ไหม his กับ her กี่คนหนึ่งคนใช่ไหมคะ แต่ their คือของพวกเขาสองคนขึ้นไป ดังนั้นข้อนี้ตอบ their สื่อถึง refer to Danny and Ted นะคะ ต่อไป Josh นะคะ and me เนี่ย ถ้า and me ก็คือฉัน I อ่ะ ถ้า I me คุยแทนว่า we ใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเอ่อคำแสดงความเป็นเจ้าของของ we ก็คือ our นะคะ ตามด้วยคำเนี่ยคำนามใช่ไหมคะ ก็คือใช้อะไรคะ ใช้ our นะคะ ไม่ใช้ my เนาะเพราะมันสื่อ มันอ้างถึงอะไรคะ จอร์จนี่นะ ไม่ใช่ their ด้วยนะ ต่อไป you possessive ของ you คืออะไรคะ your เคปะเออ นะคะ ไม่ใช่ their ด้วยนะคะ ต่อไปเมแกนน่าจะเป็นชื่อผู้หญิงนะคะ ใช้อะไรคะ her อืมแค่นี้เองนะคะ possessive determiner นะคะคำแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ข้อสักหลักสำคัญเลยนักเรียนต้องจำตารางให้ได้นะคะ I U V they he she นะครูย้อนกลับไปดูนะคะ ใครที่ตรวจไม่ทันก็ stop ไปก่อนกันเดี๋ยวครูขอเคลียร์ลบนะคะ แล้วมาดูตารางทบทวนนะคะอ่ะ เดี๋ยวทบทวนตารางนิดหนึ่งนะคะ ตารางตารางอ่ะหมดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตารางนะคะ ตารางอ่ะอันเนี้ยนะ หลักสำคัญก็คืออะไรคะนักเรียน หนูต้องจำนี่จ้า ที่ครูทำเมื่อกี้แหละ My your his her เนี่ยจำให้ได้นะคะ My your his เนี่ยตามด้วยคำนามใช่ไหมเรื่องนี้วันนี้เรียนเรื่องนี้นะ ส่วน I you we they he she it we you they เนี่ยตามด้วย verb นะอันนี้ต้องก็ต้องจำให้ได้เข้าใจได้เหมือนกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ถ้านักเรียนไม่เข้าใจสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ข้างบนเนี่ย I you we they he she it เนี่ยสอนไปก่อนคลิปก่อนหน้าสามารถกดดูได้นะคะ เป็นคลิปการสอนภาษาอังกฤษนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เดี๋ยว คลิปต่อไปจะมาสอนเรื่องอะไรคะเอ่อคำนาเอ่อเขาเรียกอะไรนะ pronoun นะคะที่ที่อยู่หลัง verb นะคะ after verb คือคำสุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คือคำนามเรื่องอะไรนะคะ นี่ให้ดูคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะคะ นี่นะคะคลิปต่อไปง่ายๆเลยเนี่ยนะคะ เรื่องนี้ possessive pronoun อ่าคำนามนี่นะคะ after the verb เนี่ยอะไรเนี่ยอยู่หลังสุดนะคะอ่านะคะ verb นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวนะคะ ย้อนกลับไป เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ ย้อนกลับไปสำหรับเรื่อง possessive determiner นะคะ my your his เนี่ยนะคะ ก็นะคะ ถ้าไม่เข้าใจดูย้อนได้นะคะ นักเรียนนะคะอ่ะแป๊บนะคะ โอ้นะคะ ครูก็พยายามทำให้มันสั้นๆนะทำให้เรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะนะคะ เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะอ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจะอยู่นอกโลกอีกไหมนะคะ ก็สั้นๆมาดูได้นะคะ